ที่ไปเจอว่าไงนะ
ไปเจอคนสมิธเขาใส่สมิธแล้วเขาเจอเหมือนหนูเนี่ยแหละใส่ชุดแพงเขาใส่มาเขาก็ใส่มาแบบว่า เหมือนกับเขาลดลงหรือว่าชุดมันย้วยก็ไม่รู้หรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าเขาอยากจะได้อีกชุดนึงเขาอยากจะได้อีกหนูบอกเขากระซิบนะอันนี้เขาอยู่คนสมิธเขากำลัง นั่นกันอยู่พอหนูไปกระซิบเขาไปไปไปเนี่ยแล้วเนี่ยวันนี้เขามาฟังสามสามวันเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเสร็จสามวันก็ไปไป
พี่รู้ไหม ทำไมหนูจะเล่าให้ฟังว่าทำไม
หนูไม่ให้หนูไม่ให้เขารู้ร้านด้วยนะหนูบอกเดี๋ยวหนูจะพามาเอง
รู้ เหรอ
จะได้เข้าใจ
ให้พามาเองจะได้เข้าใจไม่เป็นไรหนูยินดีดูแลต้อนรับหนูจะเล่าให้ฟังทีเนี้ยเคสนี้ที่พี่เขาเล่าให้ฟังว่าทำไมซื้อชุดซัมมิตแล้วเนี่ยทำไมซื้อชุดซัมมิตแล้วย้วยเร็ว พี่อยากทราบไหมเพราะอะไร
ค่ะ
คนอ้วนอย่างหนู คนอ้วนอย่างพี่สาวหนู เวลาใส่แล้วเนี่ยเหงื่อมันจะเค็มมาก
อืม
พี่รู้ไหมว่าตอนที่เราอ้วนหรือน้ำหนักตัวเนี่ยกลิ่นตัวมันเราก็จะแรง
ใช่
เพราะมันมีกลิ่นเปรี้ยวของคนอ้วน
อืม
ไขมันของคนอ้วนมันไม่ได้เป็นกลิ่นตัวที่น่าดม หนูยังรู้หนูมีกลิ่นตัวแต่ ความเค็มของชุดเนี่ยมันจะไปกัด มันจะไปกัดความเค็มของเหงื่อของคนอ้วน
ค่ะ
มันจะไปกัด ทำให้ชุดย้วยเร็ว หลายคนเขาบอกว่า ทีมขายหรือคนขายตามบ้านเนี่ยเขาไม่ให้เราซักเราเขาไม่เขาไม่ให้เราซักชุดบ่อยเพราะว่าเหตุผลที่เขาแนะนำไม่ให้ซักชุดบ่อย เราถ้าคิดเราด้วยสัญชาตญาณ ของคนที่ใช้หัวสมองสักนิดจะรู้ว่าเขาต้องการให้คุณเนี่ยมีแนวโน้มหรือโน้มน้าวให้คุณซื้อให้ได้เพราะเขาไม่กล้าพูดความจริงบอกว่าในแง่ของความเป็นจริงน่ะคุณต้องซื้อชุดเปลี่ยนกางเกงเสื้อผ้าต้องมีเปลี่ยนแต่ด้วยความที่ชุดหนึ่งมันราคาครึ่งแสน
ใช่
การปิดการขายเนี่ยมันจะยากขึ้นเขาจะต้องพูดทุกอย่างที่ว่าขายชุดเดียวให้ได้เงินค่ากับข้าวก็ยังดีว่ากูได้กำไรซื้อมอเตอร์ไซค์แล้วคันนึง ดังนั้นเขาจะพูดทุกอย่าง พูดทุกอย่างจนคุณยอมซื้อว่าใส่ชุดเดียวไม่ต้องซักมันวิเศษวิโสมากไม่ต้องซักเลยดมยังไงก็ไม่เหม็นจริงๆแล้วมันก็ใช่อะกลิ่นมันไม่มีจริงๆแต่ว่าเหงื่อมันฝังอยู่ในชุดค่ะมันจะทำให้ชุดย้วยเร็วแม่
ใช่
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอะมีงบน้อยหนูแนะนำว่าให้ซื้อมือสอง
เราซื้อหลายๆชุดเป็นเปลี่ยนกันใส่
แล้วได้เปลี่ยนตัวละพันหนูก็มีซื้อแล้วได้เปลี่ยนแต่ถ้ามีงบเหลือเหมือนลูกค้าหลายๆท่านที่เขาเป็นนักธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยที่เขาซื้อหรือที่เขามี
สบาย ค่ะ
วงเงินในการใช้บัตรเครดิตแบบไร้ขีดจำกัดอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าหากเราต้องการเรายังไม่มีวงเงินที่ยังต้องมีขีดจำกัดมีขอบเขตในการใช้เงินเนี่ย ตัวมือสองก็มีก็มีที่ตอบโจทย์ได้ดังนั้นเนี่ยชุดเนี่ยจะต้องมีซักถ้าไม่มีซักเลยแล้วใช้แล้วไม่ซักมันจะย้วยเร็วมาก
นี่สภาพสวยๆนี่ไงคะ
นี่พันเดียว
นี่ค่ะสภาพสวยๆนะคะ
นี่พันเดียวเป้าสะอาดมาก
สภาพสภาพสวยๆนี่ค่ะ
นี่พันเดียวค่ะ เนี่ยพันเดียว แต่ถ้าจะเอาตัวละ สองพัน ถึง สี่พัน สภาพใหม่กริบมีไหมใหม่มี
อันนี้นะคะ กางเกงดูไหมคะนี่ยังแน่นปักแน่นปักอยู่เลยค่ะ
ใช่อย่างเงี้ยอืม ใช่
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เพราะฉะนั้นลูกค้าจะถามว่าเอาแล้วตัวละตัวละพันมีสีเข้มไหมสีเข้มหนูไม่ขายค่ะมันไม่มีมันประมูลมายากมันหายาก
แน่นปักแน่นปักเลยค่ะ ขนาด ตัวอย่างใหญ่ๆอย่างนี้ยังมีใส่เลย
ใช่ไซส์ใหญ่ก็มีไซส์ใหญ่ก็มีแต่บางทีลูกค้าบางท่านที่เขา
แน่นปัก สภาพได้เลยค่ะ
เป็นระดับเจ๊แล้วเนี่ยเขาจะเอาไซส์ร้อยยี่สิบมาเนี่ย บางทีไซส์ร้อยยี่สิบกับคนที่เขาเป็นเจ๊แล้วเขากวาดเลยนะ มันมันมีมันมีปุ๊บมันหมดเลยมันมีปุ๊บมันก็หมดเลยดังนั้นก็คือต้องไวนิดนึงไซส์ที่เป็นไซส์กลางร้านเราจะเยอะแต่ส่วนใหญ่เราเกือบมีเกือบทุกไซส์แต่บางไซส์เราก็ไม่มีเกรดแพงบางไซส์เราก็มีแต่เกรดถูกๆเช่น
เนี่ยแน่นปักข้างหลัง
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตัวสวยเงี้ยเราขายแค่สองพัน คือไม่มีเนี่ยสายไม่มีใส่ไม่มีแล้วไอ้ตัวตัวนี้ตัวพันหนึ่งเนี่ยไอ้ตัวนี้ตัวพันหนึ่งตัวพันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวหนูจะเอาตัวสองพันกับสี่พันแปดมาให้ดูสีเดียวกันนะมันต่างกันยังไง แป๊บนึง
แต่กางเกงสีชมพูสวยนะ ว่าไป
อ่ะ หนูให้ดูเลยค่ะ สีชมพูมาแม่ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมันต่างกันไหมด้วยความที่ร้านเราสว่างมากเห็นไหม เนี่ย ตัวนี้คือไม่มีร่องรอยการใส่เลยเนี่ยตัวนี้ใหม่กีบอย่างเงี้ยเนี่ยใหม่กีบเนี่ยเราจะขายอยู่ที่สี่พันแปด ตัวนี้พันหนึ่งชมพูเหมือนกัน เห็นไหมแม่ขยับมาใกล้เห็นไหมชมพูเหมือนกันเห็นไหม เนี่ย อันนี้พันเดียว เนี่ยอันนี้คือคือชมพูสุดๆจากแคตตาล็อกเขาเลยอันนี้จะสี่พันแปด สองพันแปดก็จะ drop ลงมาครึ่งหนึ่งของตัวนี้ อย่างเงี้ย ตามตามทันเนาะเข้าใจเนาะมันจะ พันหนึ่งรุ่นเดียวกันค่ะ รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกัน พวกนี้ก็จะมีดำแดงชมพู เหลืองเพราะฉะนั้นเหลืองก็มีเกรดพันหนึ่ง
เข้ามาดูได้เลยค่ะเยอะแยะเลยค่ะ
เกรดตัวกลางเกรดใช่มันมีเยอะมันมีเยอะเป็นอย่างนี้ใช่
นี่ค่ะเยอะแยะเลยค่ะนี่นะคะ
ใช่ ใช่พวกนี้เราเอาไว้จัดโปร
มาดูได้เลยค่ะ
สี่พันแปด ไอ้โปร สี่พันเก้า ขอโทษค่ะพูดผิดพวกนี้เราเอาไว้จัดโปร สี่พันเก้า ประมาณนี้